ขณะที่อิสราเอลก็วางแผนอพยพชาวปาเลสไตน์ออกจากพื้นที่เมืองราฟาไปยังพื้นที่มนุษยธรรมหรือ Humanitarian Islands นะครับ เกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการบุกโจมตีเมืองราฟาที่จะยิ่งซ้ำเติมวิกฤตด้านมนุษยธรรมให้เลวร้ายมากยิ่งขึ้น กองทัพอากาศสหรัฐได้เผยภาพปฏิบัติการหย่อนความช่วยเหลือทางอากาศให้ชาวปาเลสไตน์ในกาซาได้ประทังชีวิตในช่วงเดือนรอมฎอน ขณะที่แรงกดดันจากนานาชาติให้อิสราเอลช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทำให้รัฐบาลของเบนจามินเนทันยาฮูเริ่มปรับเปลี่ยนท่าทีมากขึ้น โดยรัฐบาลอิสราเอลได้ประสานงานกับโครงการอาหารโลกอย่างใกล้ชิด เพื่อเปิดทางให้รถบรรทุกความช่วยเหลือ หก คันเดินทางเข้าไปในกาซา
הנושא ההומניטרי שיעמוד בקרוב על סדר היום סביב הנחיתה.
ผมอิสราเอลออกมาย้ำถึงจุดยืนในการส่งมอบความช่วยเหลือให้เฉพาะประชาชนไม่ใช่กลุ่มฮามาส ขณะที่กองทัพอิสราเอลได้เผยภาพเครื่องบินเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจหย่อนสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้ประชาชนในกาซาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ย้ำความสำคัญในการรับประกันความปลอดภัยให้การลำเลียงความช่วยเหลือต่างๆของเจ้าหน้าที่ด้วย นอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังวางแผนอพยพประชาชน หนึ่งล้านสี่แสน คนในเมืองราฟาไปอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เพื่อมนุษยธรรมบริเวณตอนกลางของกาซา โดยการอพยพผู้พลัดถิ่นออกจากสถานที่พักพิงแห่งสุดท้ายในกาซาจะเกิดขึ้นก่อนที่กองทัพอิสราเอลจะเคลื่อนกำลังพลบุกเมืองราฟา ขณะที่ฮัสซัน นัสรุลเลาะห์ผู้นำกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ในเลบานอนระบุว่าอิสราเอลจะพ่ายแพ้ในสงครามกาซาแม้จะสามารถบุกเข้าไปในเมืองราฟาได้ เนื่องจากกองทัพอิสราเอลกำลังอ่อนกำลังในทุกด้านหลังจากการเผชิญหน้าระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเดินหน้าเข้าสู่เดือนที่หก นอกจากนี้ยังส่งสารแสดงความขอบคุณการรวมตัวประท้วงในสหรัฐที่กดดันให้อิสราเอลยุติการใช้ความรุนแรงในกาซาด้วยครับ